ถามเจงมึงรักนางทอมปะ
รักโคตร
เออ มึงเคยคิดจะ
แล้วโคตรรักป่ะ
อะไรนะ
แล้วโคตรรักปะ
แล้วโคตรรักไหม
ก็รักอะรักก็คือรักไม่มีโทษรักรักมากรักน้อยก็คือรักเว้ย
เออ
ก็เมื่อกี้บอกว่ารักโคตรอ่ะมึงไม่ได้รักทอมใช่
เออ
แล้วไม่
ไหม
มึงถึงรักวะ
มึงก็อยู่กันมานานแล้วแบบ
เอามึงก็อยู่กับกูนานแต่มึงไม่รักกูวะ
มึงอย่าทำอะไรเฟกดิ
เออมึงอยู่กับกู
มึงเอาจริงๆดิมึงพูดจริงเปล่าวะ
เออมึงอยู่กับกูมานานไม่รักกูวะ
เขาไซโค มึงกูก็รักมึงแต่ว่ามันต่างฐานะกัน
อ่า
เออ
กูแบบว่าแบบเพื่อน
นี่หน่อย
มึงแบบเพื่อน
อ่า
นี่หน่อย
ฮะ
นี่หน่อยคิดดูจริงๆแล้วนะทบทวนจริงแล้วนะ
เนี่ย
กูไม่รู้
ถามว่าคนคบกันต้องมีคิดเรื่องเลิกไหม มันก็มี เออยอมรับเว้ยมึงเป็นมึงมึงก็มีถูกปะ
เออ
มึงก็ต้องเคยคิด
ไม่อะกูคบใครกูไม่เคยคิดอยากเลิก
มึงก็ต้องเคยคิดอยู่แล้วเออแต่แบบ แต่ว่าที่มึงแบบว่ายังคบต่อก็เพราะว่า มึงรู้สึกว่ามึงยังไปต่อได้ถูกปะมึงยังคบแล้วมีความสุข
อืม เออ
ถ้าคบแล้วไม่มีความสุขก็เลิกแต่ตอนนี้กูยังมีความสุขอยู่
เจ๊เจ๊
<laughs> กูถามมึงตรงๆเลยนะนี่หน่อย แล้วแบบเวลาที่มึงคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ยมึงเคยนึกถึงเขาป่ะ
เออ เอาแล้วมึงคุยกับคนอื่นมึงไปจี้จ้าดีด่ากับคนอื่นอะไรเงี้ยมึงเคยนึกถึงใจลี่ปะวะ
เออ
ไม่
เออ
กูดีจ้ะก็คือกูมีเกณฑ์ของกูคือกูคุย
ไม่แต่ว่ามึงทำให้เขาเห็นเลยอะมึงไม่คิดว่า
เพราะกูไม่ได้คิดอะไรไง
เออแต่ทำให้กูเห็นนะก็ดี
เข้าใจป่ะถ้าสมมติยิ่งกูทำแอบปุ๊บ
แต่แบบ อืม
มึงจะยิ่งสมมติมึงรู้อ่ะมึงยิ่งคิดหนักป่ะ
เออมัน กูว่ามันก็ดีที่มึงอะทำให้เห็นเว้ยแต่แบบบางทีแบบผู้หญิงอะ
มันอยู่ที่มุมมองเว้ย
อารมณ์มันแบบ เรื่องอย่างเงี้ยมัน sensitive จริงๆเว้ยนี่หนุ่ยเรื่องอย่างอื่นมันจะไม่
ถึงไง
sensitive เรื่องเนี้ยกูเชื่อว่ามัน sensitive เว้ย ไม่ว่าใครก็เถอะ sensitive หมด
ไม่แต่อย่างเดียวแต่แบบจะมองแบบมุมมองของคนเดียวก็ได้ถูกป่ะคือกูก็มองมุมกูว่ากูก็แบบเปิดเผยเพราะว่ากูไม่ได้คิดอะไรถามว่าแต่ว่าถ้าเลิกกับทอมแล้วกูจะคบคนนี้ไหมก็ต้องดูก่อน
อ่า
อาจจะแบบว่าแค่คุยหยอกๆกันไปแต่แบบพอสุดท้ายก็เป็นเพื่อนกันก็ได้ถูกป่ะ
อ่า
คัด
ฮัท
คัด
มันจะมีอีกหลายที่ต้องไป
เฮียเมื่อกี้ยังบอกว่ารักเริ่มอารมณ์เสียแล้ว
เออเดินมาเร็วเลยทอม ให้พามาคุยกับใคร
นางทอม คนที่เมื่อกี้มึงบอกว่ารักกันนะ
แต่กูว่ามารักมึง
ฮะ เออกูว่ามึงสองคนรักกันแต่ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่
กู
แสดงออกในทางอนาจารมากกว่า
แล้วเนี่ยแต่ว่าพวกมึงอ่ะจะเลิกกันยากอย่างหนึ่งคือพวกมึงอ่ะเจอกันทุกวันเว้ยแล้วเดี๋ยวพวกมึงก็ผูกพันกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่พอถึงเวลาถ้าเกิดมันถึงเวลาจริงมันก็จะเลิกกันเองแหละ
ซัมเมอร์ที่ผ่านมากูเคยจะเลิกกับมันแล้ว
เย้เจ้
แต่ว่า กูไม่เลิกเพราะว่ากูไม่ได้กูแบบว่า มันกูลองคิดดูว่ามันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบที่แบบว่า เออเลิกแล้วไปหาคนใหม่ไง
และนี่คือกิ๊กคนใหม่ของพี่หนุ่ย
แต่ว่าเห็นตะพงอ่ะ <laughs> พอเดี๋ยวเชอรี่ช้ำใจ